สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ สี่ ดาบ คิงดาบนะคะ คิงดาบนะคะ มุ่งมั่นอดทนแข็งแกร่งในเรื่องของการงาน วันนี้การงานมีความรับผิดชอบสูงนะคะนะแต่ก็เขาเรียกว่าลำแข้งลำขาอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ทุกอย่างจะรอดไหมจะไหวไหมรอดอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณ ขึ้นถึงคิงดาบเขาเรียกว่าอึดนะคะ มุ่งมั่นนะคะ แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ คุณทำได้นะคะ เดวิลนะคะ กิเลสก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ5ไม้เท้านะคะ วันนี้การงานต้องไม่ใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ มีโอกาสโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะ หรือการงานวันนี้มีโอกาสล่าช้านะคะทำให้เราต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะ แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ ด้วยความเขาเรียกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะ หรือใครที่มี ผู้บังคับบัญชาหรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ วันนี้เราอาจจะโดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย หรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ ถ้าเรามีลูกน้องมีบริวาร วันนี้นะคะ ต้องไม่ใจร้อนกับลูกน้อง ต้องไม่ใจร้อนกับบริวารนะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสเขาเรียกว่าอาจจะแข็งๆกับลูกน้อง เพ่งเล็งลูกน้องไปบ้างนะคะ วันนี้บางคนรู้สึกเหนื่อยๆกับงานนะคะ อยากริ้งอยากดื่มอยากสังสรรค์นะคะ มีโอกาสไป ริ้งดื่มในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะนะถ้าใครที่ต้องไปริ้งไปดื่มก็ต้องระวังอารมณ์ ต้องระวังการมึนเมานะคะ มีโอกาสมีปัญหากับคนเพื่อนร่วมริ้งเพื่อนร่วมดื่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือกับคนใกล้ตัวเราก็ต้องรอบคอบไปก่อนนะคะ นะหรือว่าถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ระวังจะมีโอกาสคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมักจะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะนะเขาเรียกว่ามีโอกาสโดนหลอกลวงนะคะ โดนโกหกนะคะ โดนเป็น เขาเรียกว่ามีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยเหมือนกัน เรียกว่าช่วงนี้ต้องระวังการโดนเอารัดเอาเปรียบการโดนหลอกลวงไว้ด้วยนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมาย มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ ความอยากจะได้นั่นอยากจะ เที่ยวนี่อยากจะกินนั้นเขาเรียกว่ากิเลสมาก่อนเลยนะคะ แต่ทุกอย่างรอดไหมไหวไหมรอดอยู่แล้วนะคะ แต่เขาเรียกว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้นะคะ จะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าการโชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่24มีเลข4055นะคะ4055นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ Judgment คำพิพากษานะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะรู้สึกปลงกับชีวิตนะคะนะบางคนก็รอบคอบกับชีวิตมากขึ้นอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้ ละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างหรือเรียกว่านะคะ Judgment ขึ้นมานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะหรือเรียกว่าจิตใจของเรานะคะเบามากขึ้นนะคะกับสิ่งปัญหาต่างๆที่ผ่านมานะคะใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะนะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะสองไม้เท้าการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะบางคน มีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้อาจจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะบางคนเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคน เซาให้กับคนนั้นคนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Hermit นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาบางคนอยากไปวัดอยากไปปฏิบัติธรรมอยากบวชอยากอุปสมบทได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือถ้าในเรื่องของการงานนะคะใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันนะคะวิชาความรู้สิ่งต่างๆที่เราศึกษาอยู่นะคะเข้าใจอะไรดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ3ไม้เท้านะคะบางคนมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือในช่วงนี้ทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันการงานแจมตลาดได้นะคะความรักมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจแบบกระทันหันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ บางคนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำให้รู้จักหรือว่ามีคนที่เขาเรียกว่า มีคู่หูนะคะมีคนที่มีแม่สื่อมีแม่ชักได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชน3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะจะให้โชคตัวเลขโรมันจากไพ่24มีเลข0 2 9 3 0 2 9 3ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ อัศวินเหรียญนะคะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มีดวงลงทุนนะคะสำหรับใครบางคนก็เรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มบางคนลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือบางคนลงทุนเกี่ยวกับการซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของธุรกิจนะคะวันนี้จะมียอดเงินเข้ามาจะมีเม็ดเงินเข้ามาอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะ5ไม้เท้าวันนี้งานเยอะงานแยะนะคะนะการงานแข่งขันสูงนะคะ9เหรียญนะคะการเงินดีมากนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะราชาไม้เท้าการงานขยันมุ่งมั่นอดทนความรับผิดชอบใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะมองโดยรวมคนวันอังคารดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนที่เป็นโสดนะคะจะพบรักนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะมีโอกาสเป็นพ่อบุญทุ่มหรือแม่บุญทุ่มนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภยศยานพาหนะนะคะจะให้โชคตัวเลขโรมันจากไพ่24มีเลข0590นะคะ0590นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน คนวันพุธ Judgment คำพิพากษานะคะใครหลายๆคนนะคะเหนื่อยๆกับชีวิตเรียกว่าปรงกับชีวิตได้ด้วยหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารอบคอบมากขึ้นอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้ เขาเรียกว่ารอบคอบมากกว่า นะคะในการใช้ชีวิตนะคะนะหรือว่าเขาเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะนะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะเรียกว่าจิตใจเบาลงมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะหรือนะคะใครที่มีคดีความก็จะสิ้นสุดลงศาลก็จะยกฟ้องนะคะแต่เราก็ต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ ราชินีดาบมุ่งมั่นอดทนต้องรอดต้องไหวนะคะนะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ The Emperor นะคะดวงแข็งนะคะดวงแกร่งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาบางคนมีโอกาส เติบโตในหน้าที่ของการงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบคาดไม่ถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือใครที่รองานอยู่โดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะนะการสมัคร การเมืองท้องถิ่นหรือว่าเป็น ผู้พิพากษาทหารตำรวจนะคะหน่วยงานใหญ่ๆพวกนี้นะคะหน่วยงานวิสาหกิจจะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ ก้าวไม้เท้านะคะ รักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆคนวันพุธช่วงนี้ทำได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่รักกันดีอยู่นะคะส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะบัตรประชาชน3ตัวหน้า3ตัวหลังจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่24มีเลข0049นะคะ0049นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ เจ้าชายเหรียญเจ้าชายถ้วยนะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะจากบุตรหลานบริวารนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะหรือว่าน้องๆหนูๆก็เรียกว่าเตรียมตัวที่จะ เกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะก็อาจจะเปิดเทอมนะคะช่วงเปิดเทอมก็ได้ด้วยนะคะนะมุ่งมั่นนะคะเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนนะคะนะโดย น้องๆหนูๆนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์นะคะเจ้าชายถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับสมาธินะคะเป็นไพ่แห่งสมาธินะคะนะบางคนก็อยากไปวัดอยากไปนั่งสมาธิอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลการติดต่อการสื่อสารหรือเกี่ยวข้องกับใครที่เปิดร้านเกี่ยวข้องกับขายเสื้อผ้าเด็กนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ5ดาบนะคะจะทำอะไรในวันนี้นะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะเราต้องไม่ใจร้อนนะคะนะบางคนอาจจะเขาเรียกว่ามักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานได้นะคะนะต้องขอให้ใจ ถ้าใครที่มีปัญหาก็ขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปแต่การเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่เราก็ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะความรักนะคะของคนที่เป็นโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคตัวเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข4500นะคะ4500นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ Wheel of Fortune นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีเป็นไพ่ลัคกี้นะคะก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะได้ดีนะคะนะธุรกิจการค้าการขายนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ9ดาบพักผ่อนน้อยช่วงนี้หลับไม่ค่อยสนิทนะคะ หลับหลับตื่นตื่นระวังปวดหัวไมเกรนนะคะเจ็บป่วยไม่สบายเจ็บคอพวกนี้นะคะ Tower นะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าโรงพยาบาลนะคะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายหรือบางคนก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ราชินี เหรียญนะคะการเงินดีนะคะนะแต่รายจ่ายก็เยอะได้เงินมาก็มีโอกาสใช้จ่ายออกบางคนมีโอกาสซ่อมแซม ปรับปรุงนะคะนะซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่ซ่อม ที่อาศัยนะคะนะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะแต่ยังไงเราก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากบ้านเลขที่นะคะ หรือว่าหมายเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24หมายเลข0960นะคะ0960นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานนะคะ มีความมั่นคงนะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะสองถ้วยจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆสองเหรียญการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาวันนี้รายจ่ายเยอะนะคะบางคนหมุนติ้วๆเลยนะคะ นะก็มีโอกาส กดบัตรเครดิตมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะหรือว่านำของเก็บของเก่ามาแปลเป็นการเงินก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะของคนวันเสาร์นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังกระดูกสันหลังนะคะนะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์บางคนปวดเข่านะคะการงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานนะแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะนะด้วยอิทธิพลของราชินีไม้เท้านะคะ หรือว่าใครที่รอคอยอยู่นะคะก็จะได้ดีส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะ เลขโรมันจากไพ่24มีเลข0222นะคะ0222นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้ว นะคะกับคำทำนาย ของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ